มาต่อกันที่เรื่องของไอดอลที่เรานำมาฝากกันบ้างค่ะ 10 อันดับไอดอล K-POP ที่ทำกำไรมหาศาลจากการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์จากการจัดอันดับการรายงานข่าวของ TMI News ซึ่งทางสถานี Mnet นะคะได้จัดขึ้นล้วนแล้วแต่เป็นคนคุ้นหน้าคุ้นตาของแฟนๆ แถมหลายคนก็ยังอายุน้อยมากๆอีกด้วยค่ะ ไล่เลียงจากอันดับ 10 ก็คือเซฮุนน้องเล็กของแบนด์ วง EXO วัย 26 ปีที่ทำกำไรจากตึกย่านซังโดดง และก็วิลล่าหรูย่านซัมซองดง ซึ่งเป็นเงินกว่า 1,790 ล้านวอน หรือว่าประมาณ 50 ล้านบาทนั่นเองค่ะ ถัดมาคือมินฮวา มือกลองของ FT Island ไอดอลคุณพ่อลูกสามกับภรรยาสุดสวยยูฮี อดีตสมาชิกวงลาบูม ทำเงินจากการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ในย่านคังนัมเป็นเงินถึง 2,050 ล้านวอน หรือว่ามากกว่า 57 ล้านบาทค่ะสำหรับอันดับที่ 8 ก็คือออมจองฮวา ดารานักร้องวัยเลข 5 ยังแซบทำกำไรจากวิลล่าย่าน ฮันนัมดง ซึ่งเป็นมูลค่ามากกว่า 2,500 ล้านวอน หรือว่ากว่า 70 ล้านบาทนั่นเองค่ะสำหรับอันดับที่ 7 ก็คือ ไคฮูยอนน้องเล็กแห่งวงซูเปอร์จูเนียร์ทำกำไรจากตึกย่าน มยองดงที่ซื้อเอาไว้เมื่อตั้งแต่ปี 2014 แล้วก็เป็นเงินถึง 2,700 ล้านวอน หรือว่ามากกว่า 75 ล้านบาทค่ะสำหรับอันดับที่ 6 กำไรจาก ไอดอลที่ทำกำไรจากอสังหาริมทรัพย์มากที่สุดก็เป็นของซูจีนางเอกแล้วก็นักร้องมากความสามารถ โดยเธอก็ถือว่าเป็นเจ้าของสถิติไอดอลที่เป็นเจ้าของบ้านที่แพงที่สุด แล้วก็ยังมีตึกครอบครองอีกหลายแห่งทำกำไรให้เธอรวมถึงมากกว่า 2,800 ล้านวอน หรือว่าสูงกว่า 78 ล้านบาทค่ะสำหรับอีก 5 อันดับที่เหลือสามารถที่จะไปติดตามชมกันได้ในวันถัดไปค่ะ วันนี้จะชวนคุณผู้ชมมาตามติดกับ อีก 5 อันดับที่เหลือใน Top 10 Idol เกาหลีที่ทำกำไรมหาศาลจากการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ ที่จัดอันดับโดยรายการข่าว TMI News ทางด้านของสถานี Mnet นั่นเองค่ะ เริ่มที่อันดับที่ 5 กันค่ะพัคยูรี leader วงคาร่าที่ทำกำไรจากบ้านสี่หลังของเธอที่เป็นเจ้าของในราคา 4,130 ล้านวอน หรือว่ามากกว่า 115 ล้านบาทค่ะ อันดับที่ 4 เป็นของไอดอลรุ่นใหญ่อย่างยูจินจากวง SES ที่ปัจจุบันก็ไปโลดแล่นกับงานแสดง โดยเฉพาะกับซีรีส์ฮิตเรื่องล่าสุดอย่าง The Penthouse ซึ่งบ้านที่เธอกับคีแทยองผู้เป็นสามีซื้อไว้ตั้งแต่ปี 2015 ทำกำไรให้ทั้งคู่ถึง 4,250 ล้านวอน หรือว่าร่วม 120 ล้านบาทนั่นเองค่ะสำหรับอันดับที่ 3 ก็คือพระเอกมาทเลนพักชอจูน ที่มีตึกย่านซองดำดง แล้วก็อยู่ใกล้กับดอซันพาร์คทำให้เขาได้กำไรจากที่นี่นะคะถึง 4,600 ล้านวอน หรือว่ามากกว่า 129 ล้านบาทค่ะ ขยับมาดูที่อันดับที่ 2 กันบ้างค่ะ ได้แก่ไซแรปเปอร์เจ้าของเพลงฮิตกังนัมสไตล์ที่ฟันกำไรจากอสังหาริมทรัพย์ในครอบครองไปถึง 12,450 ล้านวอน หรือว่ามากกว่า 349 ล้านบาทค่ะ แล้วก็มาถึงตำแหน่งแชมป์ศิลปินไอดอล K-POP ที่ทำกำไรจากอสังหาริมทรัพย์ได้มากที่สุด ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ แต่ว่าเป็นเรนกับศรีภรรยาคิมแตฮีที่ทั้งคู่ทำกำไรจากตึกที่ซื้อตั้งแต่ปี 2008 แล้วก็ 2017 เป็นเงินมากถึง 29,700 ล้านวอน หรือว่ามากกว่า 833 ล้านบาท เรียกว่าจับอะไรนะคะ ทั้งคู่จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปทั้งหมดเลยค่ะสำหรับสามีภรรยาคู่นี้นั่นเองค่ะ อันดับที่ 1 ของเรานะคะ เรียกว่าครองแชมป์ผู้ที่ลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์มาตลอดหลายปีเลยด้วยค่ะ